เฮ้ยมาแล้ว เฮีย
แม่งจะมองเห็นเหี้ยอะไรเลย
มันกำลังโหลดอยู่อะกูโอ้ย
เย้ภาพสวย
เฮีย cutscene โอ้ยมาแล้วเฮ้ยเดินได้ด้วยในเนี้ย ชอบมีอะไรบ้างเนี่ย24.5 ดอลลาร์เอ้ยใช่ไหมมึงอ่านกดอยู่
ขอบคุณครับ อันมึงดูมึงลองอ่านข้อสี่
ห้ามขี้บนพื้น <laughs> เฮียแม่งข้อ4สุดโหดเลยว่ะเฮียมันจะมีเฮียที่ไหนมานั่งขี้บนพื้นวะแม่งเฮียกูว่าได้แล้วแต่ไกลคุณภาพเอาละแล้วเราจะเล่นยังไงมันให้เราทำอะไร เฮ้ย เฮ้ยแมนนี่มันห้องสุดโหด แมน
ไหนวะ
ว่าแต่ตรงนี้แหละเริ่มเกมแน่ๆเว้ยเฮีย เข้ามาแล้วเริ่มเกม
เข้าไปแล้วเริ่มเกมเลยเข้าเลย
เอ้ยเฮียดับมืดเลยอ๋อไอ้น้องออกได้เปล่า เฮ้ยมืดเลย
ออกได้
มืดหมดเลยไอ้เฮียแม่งเย็ดว่าเรียบร้อยแล้วแหละกู <laughs> เฮ้ย โอ้หมี เฮียยืนเต็มเลยนี่เฮ้ยแม่นี่มันเหมือนเกมหลักชิบหายเลยด้วย <laughs> เฮ้ยคืนแรกไม่น่ามีอะไรเปล่า เฮ้ยแมนมันเปิดไฟ
อื
เฮ้ยเปิดปิดประตูเฮียบอกเลยเปิดปิดยังไงเจ้านายไล่ออกนะ
ม อืมฟ็อกซี่แคมสิบ เฮ้ยไอ้เหี้ยอ๋อยังไม่หาย
เฮ้ยมีเก้าอี้ด้วยนั่งได้ เฮ้ยนั่งแล้วแม่งโอ้โหเหมือนเกมหลักเลยอ่ะแมนลองนั่งเก้าอี้ดิ
ไหนวะ
ลองนั่งเก้าอี้ดิ
อืมเกมมันชัดๆเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยยังโยนครบแม่เว้ยกูคืนนี้แหละชิลที่นั่งโง่ๆยังได้เลยมีอะไรเปล่าข้างนอก เดินเล่นไม่กล้าเหี้ยกลัว
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยแม่งเอ้าจะ
เฮ้ยบอนนี่หาย
หายเลยอ๋อนี่ไงยังนั่งเยิงยืดอยู่นี่
เฮ้ยเฮียชิก้าก็หายไปแล้ว
อ้าว โอ้ my god เฮียรักษาแป๊บเดียวเอง
ชิก้าอยู่แคมป์18แต่บอนนี่อยู่ไหนบอนนี่อยู่แคมป์3ยืนดีดกีตาร์เลย
อ๋อยืนอยู่นี่ โอ้มึงยืนกันลึกเอ้ยเปิดไฟด้วย
ชิก้าอยู่ไหนวะชิก้าอยู่แคมป์7
เฮ้ยบอนนี่หาย
บอนนี่หายบอนนี่อยู่แคมป์2อยู่หน้าห้องนี้เองโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เฮียเดินออกไปแล้วแม่งจะฆ่ากูเลย น้อง
แล้วกูจะรู้ได้ไงมันไปแล้วเนี่ย
ดูกล้องดิวะแล้วกูต้องเปิดไฟอะไรมันไอ้เฮียไอ้โต้
ฮะ
ชิก้าอยู่นี่
อ้าวปิดดิ
บอนนี่ไปยังมันจะไปแล้วนะ
เฮ้ย
ไปแล้วอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยเฮียแม่ง
They ask you how you are, you just have to say that.
เฮียอะไรเนี่ยอ่ะ มึงรอดเหรอ
รอดดิวะ
อ้าวเฮียโอ้กูตายแล้วอยู่อย่างงี้เลยเฮียแม่งเฮ้ยแม่ชิก้างเดินไปหาเฮ้ยแม่กูกลายเป็นวิญญาณ
มันกลายเป็นวิญญาณเหรอ
กูตายได้ไงวะ แล้วกูตายไอ้ห่าเฮียแม่งกูนั่งนานไปเหรอนั่งอยู่แล้วกูตายห่าเลย
Exit นี่
ตายได้ยังไงจากไหนเลย เอาแล้ว ฮาละไอ้เหี้ย ฮะ
หึ ทำไมมี3โหวตอ่ะ
มอสักก็ ไอ้น้อง ไอ้น้องเอาแล้วแหละเหี้ยโดนแล้วไอ้เหี้ย
เอาแล้ววะ บึ้ง
เยียบ
เฮ้ยหายเลยเหรอ
มิวแม่ง ฮะ
มันหายเลยจิก้าหาย
เฮ้ย ตัวแรกหายไปไหนวะ
เฮ้ยไม่เห็นอ่ะอ๋ออยู่แคมป์18
โอ้ เฮียแมนแบตเหลือ93ยังไม่ทันตีหนึ่งเลยเฮีย92แล้ว
โอ้ยเหี้ยหาย
แมนเราต้องประหยัดแบตด้วย
วันนี้อยู่แคมป์18แล้วน้อง
เฮ้ยแบตเหลือ90แล้วแมนยังไม่ตีหนึ่งเลยแมนค่อยๆดูก็ได้เฮียแบต9แล้วแมนแบตโคตรไวอ่ะ เฮ้ยบอนนี่อยู่เฮ้ยบอนนี่เดิน
จิก้าอยู่แคมป์7ปลอดภัยอยู่
เอ้ยเฮียแม่งหลอนชิบหายเลยจิก้าแคม18เหมือนเดิม ฮะเดี๋ยว18บอนนี่อยู่
จิก้าแคมป์7
7เหรอไม่7อ่ะกูไม่เห็นมันแล้วอ่ะ
ไอ้โต
ว่ะ
79แล้ว
เชื่อละตีหนึ่งเอง
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยก่อนหน้านี้มันไม่ใช่รูปนี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยชิก้าอยู่แคมป์4ไอ้โต้หน้าห้อง
ยิบปิดโอ้แต่กูไม่เห็นมันเลยนะ
มันอยู่แคมป์4ไม่ใช่หน้าห้องอ่ะมันเป็นโถงทางเดินอะ
อ้าว
เฮ้ยวันนี้เดินมา เฮ้ย
เฮ้ย
ฟ็อกซี่เริ่มมาแล้ววะ
ฮะ
ฟ็อกซี่เริ่มมาแล้ว
อ้าวเริ่มแง้มมาแล้วเฮ้ยแม่งจิก้าหน้าประตูแคมป์เลยเฮ้ยแม่งชิก้ามันแคมป์อ่ะไอ้เหี้ยนี่ขี้แคมป์ใช่ไหม
ชิก้าอยู่หน้าประตู
เฮ้ยแม่งไปแล้วไป ละชิก้าไปแล้ว
Hello there.
ไปก็เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยเค เฮ้ยเดินกลับไปแล้ว
เหมือนบอนนี่จะหายบอนนี่หายจริงด้วย
ทำไมมันนานจังวะแมน เฮ้ย
อ๋อไอ้เหี้ยกลับมานี่หว่าไอ้สัตว์แม่งหลอกกู
เฮ้ย อ๋อไอ้เหี้ยอยู่แคมป์7ไอ้ห่าตกใจเลยชิก้าไปไหนอะชิก้าไปไหนวะ
ตรงหกว่ะ
หกเหี้ยดูไม่ได้
ไม่มันอาจจะอยู่หน้าประตูนั่นแหละกูลองกดไฟเล่นๆอ่ะ
หน้าประตู
หน้าประตูเลยเออ
หน้าประตู แม่งแบตเหลือ 18% ชนะเลยแมนชนะละเชื่อกู เฮ้ยชิก้าไปยังวะเขาบอกชิก้ากลับไปแล้ว ชนะละเย้ไอ้น้องแม่งกระจอกเอาไหมลองไหม
อยากลองเล่นภาคสอง